ในตัวบ้านเนี่ยจะมีระบบสัญญาณการขโมยติดมาให้ทุกหลังนะครับ ตรงนี้พอรวมกับระบบ Security ที่ด้านหน้าโครงการตรงป้อมรปภนะครับ ซี ซี ที วี รอบโครงการก็เลยกลายเป็น Security สาม ชั้นนะครับ เป็น Triple Security เลยสระว่ายน้ำนะครับ ระบบน้ำเกลือขนาด สิบสี่คูณห้าจุดเจ็ด เมตร ถ้าดูรอบๆก็เขาจะมีการปลูกแนวต้นไม้นะครับ ช่วยพรางสายตาจากคนที่อยู่บนถนนเมนของโครงการนะ สวัสดีเพื่อนๆชาว The Living by อยู่สบายนะครับ วันนี้ออมพามาดูพรีเมียมทาวน์โฮมบนถนน สามสี่ห้า กันครับ เราอยู่กันที่โครงการชวนชื่นทาวน์ราชพฤกษ์ สามสี่ห้า เป็นโครงการทาวน์โฮมสำหรับวัยเริ่มสร้างครอบครัวนะครับ ในราคาเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า ล้านบาท รายละเอียดจะเป็นไง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังกันนะครับผม แต่ว่าอย่าลืมฝากกด subscribe channel The Living by อยู่สบาย กดไลค์กดแชร์คลิปไปด้วยนะครับ อ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูในโครงการนะครับ เราก็จะต้องผ่านระบบ Security ด้านหน้านะครับ ก็มีป้อมรปภแล้วก็จะมีไม้กระดกกั้นนะครับ มีประตูเลื่อนอัตโนมัติ ถ้าสมมุติว่าคนที่เป็นลูกบ้านเนี่ยก็จะใช้คีย์การ์ด Access เข้าออกได้เลย ถ้าเป็นผู้มาติดต่อก็ต้องแลกบัตรก่อน มาถึงในตัวของ Clubhouse โครงการนะครับ ตัวอาคาร Clubhouse เนี่ยเขาออกแบบเป็นอาคารโมเดิร์นสีขาวเทานะครับ ดูเรียบๆ clean ๆนะ ทีนี้ space ที่น่าสนใจข้างในก็คือตรงจุดนี้ครับ เขาจะปลูกต้นไม้ใหญ่นะ แล้วก็เปิดเป็นพื้นที่ semi outdoor นะครับ โล่งออกไปเลยนะ จุดนี้ก็จะมีร่มไม้นะครับ สามารถมานั่งเล่นพักผ่อนได้ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ ระบบน้ำเกลือขนาด สิบสี่คูณห้าจุดเจ็ด เมตร มีแยกพื้นที่สระเด็กให้ครับ เป็นสระระบบน้ำล้นนะ ถ้าดูรอบๆก็เขาจะมีการปลูกแนวต้นไม้นะครับ ช่วยพรางสายตาจากคนที่อยู่บนถนนเมนของโครงการนะทำให้ space ภายในของตัวสระว่ายน้ำเนี่ย private แล้วเวลาคนใช้งานก็ไม่สามารถมองเข้ามาจากด้านนอกได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูฟิตเนสกันต่อครับ พื้นที่ส่วนของฟิตเนสนะครับจะมีกระจกล้อมรอบสองด้านเลยนะ มุมฝั่งหนึ่งก็จะมองลงไปเห็นสระว่ายน้ำแล้วก็พื้นที่สวนส่วนกลางที่เป็นสวนสาธารณะเดี๋ยวผมพาไปเดินเล่นกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นส่วนที่เป็นเห็นพุ่มไม้ของต้นไม้ด้านล่างนะ จุดนี้ก็จะทำให้สเปซภายในเนี่ยค่อนข้างสว่างแล้วก็โล่งทีเดียวครับ ตรงจุดนี้ก็เป็นสวนสาธารณะในโครงการนะครับ มีทางเดินเล่นรอบสวนนะ มีสนามเด็กเล่นสำหรับน้องๆ หนูๆ นะครับ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับนั่งเล่นพักผ่อนเป็นมุมต่างๆ รอบสวนเลย จุดนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นลานหินนวดเท้านะ ในโครงการชวนชื่นทาวน์ราชพฤกษ์ สามสี่ห้า นะครับ อยู่บนที่ดินประมาณ ยี่สิบเจ็ด ไร่กว่าครับ ทำเป็นบ้านทาวน์โฮมทั้งหมด สองร้อยแปดสิบเก้า ยูนิต รายละเอียดเดี๋ยวผมพาไปดูบ้านตัวอย่างกัน แบบบ้านที่พามาดูกันในโครงการนะครับ ชื่อแบบบ้านว่า T-Space เป็นทาวน์โฮมไซส์ เอ็กซ์ แอล ทำมาสำหรับกลุ่มวัยเริ่มสร้างครอบครัวไปจนถึงครอบครัวที่เติบโตมากขึ้นครับ พื้นที่ใช้สอยมี หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตร บนที่ดินขนาดเริ่มต้นค่อนข้างใหญ่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ตารางวา เป็นทาวน์โฮมหน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตรครับ ฟังก์ชันมี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สามารถจอดรถได้ สอง คันนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังกัน เข้ามาถึงพื้นที่ภายในตัวบ้านนะครับ เนื่องจากทาวน์โฮมเนี่ยเป็นทาวน์โฮมหน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตรใช่ไหม พอเราเข้ามาส่วนที่เป็น living area เราจะเห็นว่าระยะระหว่างส่วนที่เป็นนั่งเล่นนะครับ นั่งดูทีวีตรงนี้เนี่ยระยะความกว้างมากพอสมควรทีเดียวนะ พอรวมกับประตูกระจกบานใหญ่จากหน้าบ้านเนี่ยก็จะสามารถช่วยเอาแสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะมากทีเดียวนะครับผม ทีนี้ในตัวบ้านเนี่ยโครงการเขาก็จะมีระบบสัญญาณการขโมยติดมาให้ทุกหลังนะครับ เป็นระบบ motion และก็ magnetic นะครับ ตรงนี้พอรวมกับระบบ Security ที่ด้านหน้าโครงการตรงป้อมรปภนะครับ ซี ซี ที วี รอบโครงการ แล้วก็ระบบสัญญาณการขโมยในตัวบ้านเนี่ยจุดนี้ก็เลยกลายเป็น Security สาม ชั้นนะครับเป็น Triple Security เลย ทีนี้ในตัวบ้านเองเนี่ยโครงการก็จะเดินพวกไฟเบอร์ออปติกนะครับสำหรับรองรับพวกการต่ออินเทอร์เน็ตนะ เวลาช่างอินเทอร์เน็ตมาถึงเนี่ยก็จะไม่ต้องเดินสายระยงระยางให้มันดูรกตานะครับ ก็สามารถมาจ้ำสายได้เลย พื้นที่ตรงจุดนี้เป็นส่วนรับประทานอาหาร เราจะสังเกตว่าเนื่องจากตัวบ้านเนี่ยอยู่บนที่ดินขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ นอกจากความกว้างหน้าบ้านที่เยอะแล้วเนี่ยตัวบ้านยังมีความลึกมากพอสมควร ตรงนี้เราจะสังเกตว่าเขาจำลองให้ดูนะว่าเราสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารใหญ่ขนาด หก ที่นั่งได้เลย ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราอยู่กันสัก สาม คน สี่ คนเนี่ยอยู่กันไม่เยอะเราก็สามารถใช้โต๊ะที่ขนาดเล็กกว่านี้ แล้วก็เพิ่มพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทำงานเอ่ยเก็บของเอ่ยนะครับก็สามารถใช้ประโยชน์สเปซได้อย่างยืดหยุ่นมากขึ้นนะแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นห้องนอนชั้นล่าง ซึ่งจริงๆเนี่ยสามารถดัดแปลงเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ต่างๆได้ก็แล้วแต่ฟังก์ชันที่เราอยากใช้งานนะครับอาจจะทำเป็นห้องทำงานชั้นล่าง เพื่อจะได้มีพื้นที่ส่วนตัวก็ได้นะบางคนอาจจะนั่งดูทีวีอยู่ด้านนอกนะด้านในก็เป็นพื้นที่ private หรือไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะดัดแปลงเป็นพื้นที่ครัวไทยก็ได้นะครับเพราะว่ามีหน้าต่างกระจกเนี่ยสามารถเปิดระบายอากาศออกไปด้านหลังบ้านได้นะตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างกระจกเข้ามุมซึ่งค่อนข้างใหญ่นะครับมีสามารถเปิดระบายอากาศออกไปได้ด้วยนะ จุดนี้ก็ทำให้ภายในห้องเนี่ยดูไม่ทึบนะครับดูโปร่งพื้นที่ด้านหลังของตัวบ้านนะครับโครงการก็จะลงเสาเข็มเพิ่มความแข็งแรงเอาไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็มีถังน้ำดีเตรียมเอาไว้ให้นะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศรอบๆแล้วก็เดินขึ้นไปชั้นบนกันต่ออ้อตรงนี้นะครับตรงนี้ จะเป็นส่วนของห้องน้ำชั้นล่างนะครับก็จะมีสุขภัณฑ์เตรียมเอาไว้ให้นะครับก็สามารถอาบน้ำตรงนี้ได้ด้วยนะเดินฝักบัวสายอ่อนเอาไว้ให้ด้วยครับ ตัวบันไดนะครับก็จะเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงมากทีเดียวนะ จุดนี้ก็จะมีช่องแสงธรรมชาตินะครับ เอาแสงจากโรงรถเข้ามาได้นะ ช่วยให้โถงบันไดเนี่ยไม่มืดนะครับ ขึ้นมาตรงโถงกลางครับ จุดนี้ก็จะเป็นโถงบันไดที่สามารถแจกเข้าห้องนอนต่างๆได้นะ สำหรับโครงสร้างของตัวบ้านเนี่ยเขาจะออกแบบเป็น precast concrete ซึ่งแนวผนังที่อยู่ระหว่างยูนิตที่ติดกันนะครับ ตรงส่วนนี้เหนือฝ้าเขาจะก่อไปจรดแนวของโครงสร้างหลังคาเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณเหนือฝ้าเพดานก็จะไม่มีช่องที่สามารถเชื่อมกันได้ จุดนี้ก็จะแยกเป็นยูนิตใครยูนิตมันไปเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยตรงนี้เขาจะมีห้องน้ำสำหรับเป็นห้องนอนเล็กทั้งสองห้องนะครับ สามารถเอามาใช้ร่วมกันได้นะ แต่ถ้าเป็นห้องนอนใหญ่ที่ผมจะพาไปดูเนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวเลย เข้ามาในพื้นที่ Master Bedroom นะครับ ห้องนอนชั้นบนเนี่ยความสูงฝ้าเพดานจะอยู่ที่ สองจุดแปด เมตรนะครับ พอรวมกับความกว้างหน้าบ้านที่ ห้าจุดเจ็ด เมตร ทำให้ Space ในห้องเนี่ยดูโปร่งแล้วก็โล่งมากทีเดียวนะ จุดนี้ก็จะมีแสงธรรมชาติเข้ามายังส่วนนอนนะ เราสามารถวางเตียงใหญ่จะเป็น ห้า ฟุตหรือ หก ฟุตเนี่ย อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยครับ พื้นที่ส่วนนี้ก็จะแบ่งแยกออกเป็นนอกจากส่วนนอนแล้ว ก็จะเป็นส่วนที่ทำเป็น walk-in closet ได้นะ จุดนี้ก็ถ้าคุณอยากมีทีวีปลายเตียงนะครับ ตรงนี้ตั้งเป็น sideboard แล้วก็วางทีวีได้ หรือว่าถ้าคุณชอบโล่งๆเนี่ยก็ปล่อยโล่งไปได้เลย คุณอยากกั้นเป็นห้องแต่งตัวห้องเสื้อผ้าเนี่ยตรงนี้ทำได้นะ ทีนี้พื้นที่ตรงจุดนี้ครับก็จะต่อเนื่องเข้ากับห้องน้ำนะ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในตัวแยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อยนะครับ สุขภัณฑ์ด้านในก็เป็นของโมเก้นนะครับ มีฝักบัวสายอ่อน มีจุดจ้ำเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องติดตัวฉากกั้นอาบน้ำเพิ่มเติมเอาเองนะ พื้นที่ตรงส่วนที่เป็นสำหรับทำตู้เสื้อผ้าเป็น walk-in closet ตรงนี้นะครับ เนื่องจากเราจะเห็นว่าความสูงฝ้าเพดานที่ สองจุดแปด เมตรเนี่ยทำให้ headroom ตรงนี้สูงมากนะ แล้วก็พอเรารวมกับแสงธรรมชาติที่เข้ามาจากตรงประตูด้านหน้านะ จุดนี้ก็จะทำให้ space ตรงนี้ได้แสงเข้ามาเยอะครับ พื้นที่ด้านหน้าเนี่ยตรงนี้ก็จะวางคอมเพรสเซอร์แอร์นะ หรือว่าคุณจะเอากระถางต้นไม้สร้างพื้นที่สีเขียวเพิ่มเติมในตัวบ้านเนี่ยก็สามารถไปตั้งตรงนี้ได้นะครับ วัสดุพวกบานกรอบตรงนี้ก็จะเป็น ยู พี วี ซี นะครับ สีขาวก็ดูแข็งแรงดีทีเดียวนะ ห้องนอนด้านหลังนะจะมี สอง ห้อง ไซส์หนึ่งเป็นห้องนอนไซส์กลางกับไซส์เล็กครับ ห้องนอนไซส์กลางตรงนี้เนี่ยเราอยากให้ดูนิดนึงครับ เนื่องจาก headroom ความสูงเนี่ยมันอยู่ที่ สองจุดแปด เมตร เท่ากับห้องนอนใหญ่ด้านหน้านะ ตรงนี้จะทำให้ห้องนอนเล็กด้านหลังเนี่ยจริงๆขนาดมันเรียกว่าดูใหญ่กว่าทาวน์โฮมทั่วๆไปในสเกลเดียวกันเยอะพอสมควรนะครับ ถ้าเราดูขนาดความลึกเนี่ยผมลองวัดดูเนี่ยจริงๆแล้วถ้าคุณจะวางเตียง ห้า ฟุตตรงนี้ก็สามารถทำได้นะ หรือว่าถ้าสมมติว่ามีลูกคนเดียวเนี่ยยิ่งสบายใหญ่เลย เพราะว่าคุณตั้งเตียง สามจุดห้า ฟุต พื้นที่ตรงนี้จะเหลือเพียงพอสำหรับใช้งานตั้งแต่ลูกเล็กจนลูกโตเลย ถ้าสมมุติว่าคุณมีลูกสองคนนะครับ จุดนี้ headroom มันพอที่จะตั้งเตียง สอง ชั้นได้นะ ก็เด็กๆ สอง คนอาจจะอยู่ห้องเดียวกัน อีกหน่อยในระยะเนี่ยแปดปี สิบ ปีจะขยับขยายที่อยู่ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ หรือว่าถ้าสมมุติว่าครอบครัวไหนที่อยู่กัน สอง คนนะครับ ไม่ได้มีลูกเล็กเนี่ย ห้องพวกนี้เนี่ยสามารถดัดแปลงเป็นฟังก์ชันอเนกประสงค์แล้วแต่ความต้องการเลย อย่างห้องนี้เขาก็ทำให้ดูว่าเราสามารถมีมุมทำงานนะครับ มุมเล่นโยคะทำกิจกรรม activity ต่างๆได้นะ เช่นเดียวกับห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งครับ จุดนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นห้องนอนถ้าคุณมีลูกเล็กเนี่ยอีกคนก็สามารถนอนห้องนี้ได้นะ หรือว่าจะทำเป็นห้อง closet เสื้อผ้าใหญ่ๆเลยก็สามารถทำได้นะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะสามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาจากด้านหลังบ้านได้ด้วยนะครับ นี่ก็น่าจะเห็นรายละเอียดของการตกแต่งแบบบ้านตัวอย่างนะครับ ในโครงการชวนชื่นทาวน์ราชพฤกษ์สามสี่ห้ากันไปพอสมควรแล้วนะ เดี๋ยวผมพาไปดูบ้านเปล่ากันต่อครับ ก็มาถึงตัวบ้านจริงที่โครงการส่งมอบนะครับ อยากให้ดูหน้าตาบ้านกันชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งนะ ก็จะเห็นว่ามันมีความสูงโปร่งมากทีเดียวนะครับ ด้านหน้าเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นรั้วที่เป็นประตูบานเฟี้ยมนะ เข้ามาก็เป็นส่วนที่เป็นลานจอดรถนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูสเปซด้านในกันต่อ เข้ามาดู space ภายในตัวบ้านกันนะครับ ก็เท่าที่ผมดูคร่าวๆเนี่ยก็จะสังเกตว่างานก่อสร้างเรียบร้อยดีทีเดียวนะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นจากการที่เป็นโครงสร้าง precast concrete นะครับ ก็หล่อสำเร็จมาจากโรงงานเลยนะครับ ผนังเนี่ยก็เรียบกริบทีเดียว พื้นที่ในตัวบ้านเนี่ยก็ต้องมาตกแต่งเพิ่มเติมเอาเองนะครับ ว่าใครชอบสไตล์ไหนก็สามารถทำได้เลยนะ เราจะให้ดูบรรยากาศรวมๆกันไปก่อนครับ เข้ามาถึงพื้นที่ใน Master Bedroom นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าห้องเนี่ยได้แสงธรรมชาติเข้ามาเยอะมากทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นจากส่วนที่เป็นส่วนนอนหรือว่าส่วน Walk-in Closet ที่ผมยืนอยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมชอบก็คือด้วยความสูง Headroom ที่ สองจุดแปด เมตรนะ ก็ทำให้ห้องเนี่ยดูโปร่งนะ ไม่ว่าจะเป็นส่วน Master Bedroom หรือว่าห้องนอนเล็กด้านหลังเองก็ตามนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมพากลับไปเดินเล่นในพื้นที่ส่วนกลางนะครับ แล้วก็เล่าประเด็นอื่นๆ เกี่ยวกับทำเลของชวนชื่นทาวน์ราชพฤกษ์สามสี่ห้าที่น่าสนใจให้ฟังกันครับ เดี๋ยวผมมาเล่าเกี่ยวกับทำเลของชวนชื่นทาวน์ราชพฤกษ์สามสี่ห้าให้ฟังกันเพิ่มเติมนะครับ ที่ตั้งโครงการนะครับอยู่บนถนนสะพานนนทบุรีบางบัวทองนะครับหรือว่าที่รู้จักกันในชื่อ สามสี่ห้า นั่นเองนะตรงนี้เนี่ยเข้าซอยมานิดเดียวนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างถนนหลักสำคัญสองเส้นไม่ว่าจะเป็นเส้นราชพฤกษ์หรือกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตกนะครับทำให้โครงการเนี่ยสามารถรองรับ demand จากคนได้ทั้งสองเส้นเลยส่วนในเรื่องความอุดมสมบูรณ์เนี่ยถนนสองเส้นนี้ก็ไม่ต้องพูดกันมากนะครับจากโครงการถ้าไปบนถนนราชพฤกษ์เนี่ยก็จะมีทั้งโฮมโปรชัยพฤกษ์นะครับมีชิครีพับลิกมีบุญถาวรครับส่วนถ้าไปทางเส้นกาญจนาภิเษกเนี่ยขับรถประมาณสักสิบนาทีก็จะถึง hub ตรงบางใหญ่นะครับมีทุกสิ่งทุกอย่างให้ช้อปปิ้งนะครับที่เซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็อีเกียบางใหญ่ครับผมนอกจากนั้นตัวโครงการเองเนี่ยก็ยังเชื่อมต่อแหล่งงานสำคัญอย่างนิคมอุตสาหกรรมบางกระดีนะครับถ้าคนที่ทำงานในโซนนั้นเนี่ยก็สามารถเดินทางไปกลับได้สะดวกมากนะรวมถึงคนที่อาจจะมีลูกเรียนม.รังสิตนะครับเส้นสามสี่ห้าเนี่ยเชื่อมต่อเข้าเมืองเอกได้สะดวกสบายมากทีเดียวนะ นี่ก็น่าจะได้รายละเอียดของโครงการชวนชื่นทาวน์ราชพฤกษ์ สามสี่ห้า กันไปครบถ้วนนะครับ ใครสนใจก็สามารถแวะเวียนเข้ามาชมโครงการได้ทุกวันนะครับ ผมมี contact ขึ้นไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากให้ผมพาไปดูบ้าน คอนโด หรือโครงการที่ไหนนะ ก็หลังไมค์กันเข้ามาได้ มีโอกาสก็จะไปถ่ายทำรีวิวมาให้ชมกันนะครับ วันนี้ The Living by อยู่สบายต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ